กราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะ ท่านคณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีทุกท่าน วันนี้เป็นการกล่าวมอบนโยบายให้แก่คณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีด้วยค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านรองเลขาธิการ
กราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับผมนายจักรพลตั้งสุทธิธรรมเลขานุการคณะกรรมการซึ่งขณะนี้นายกรัฐมนตรีได้มีการประกาศแต่งตั้งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีแล้ว5ฉบับจำนวน30ท่านประชุมอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งเพื่อพิจารณาและประเมินผลการดำเนินการของผู้ช่วยรัฐมนตรีในระยะเวลาที่ผ่านมา ตลอดจนพิจารณาเรื่องอื่นๆตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบหมาย
ในโอกาสที่คณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีได้รับการแต่งตั้ง
ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐบาลต่อไปครับ
ทุกท่านนะครับ บางท่านก็คุ้นหน้ากันอยู่แล้วนะครับบางท่านก็เพิ่งเคยเจอ ผมมีความยินดีที่จะได้รับ การร่วมงานกับทุกท่านนะครับ จากนโยบายของรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีที่ไปแถลงต่อรัฐสภาทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่ารัฐบาลมีความมุ่งมั่นจะแก้ไขปัญหาวิกฤตที่ประเทศกำลังเผชิญอยู่ รวมทั้งความท้าทายที่สำคัญทางด้านเศรษฐกิจสังคมและการเมือง ปัญหาหลากหลายเป็นผลพวงมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 และสถานการณ์สงครามและความขัดแย้งระดับภูมิภาคซึ่งล้วนแต่ซ้ำเติมให้วิกฤตเศรษฐกิจยืดเยื้อและขยายตัวเป็นวงกว้าง รัฐบาลได้มีนโยบาย ที่เป็นระยะสั้นมุ่งเน้นกระตุ้นการใช้จ่ายจุดเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจเพื่อแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนนะครับเรื่องนี้เรื่องการสร้างโอกาสเรื่องการลดรายได้เรื่อง ลดความเหลื่อมล้ำนะครับแล้วก็นำมาชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกับพี่น้องประชาชน คนไทยทุกคนนะครับ เป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีของแต่ละกระทรวงแต่ละกระทรวงบางกระทรวงมันก็มีความเหลื่อมล้ำกัน เหลื่อมล้ำในแง่ของขอบเขตงาน ที่ต้องทำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรา มีการที่เรามาพบปะกันอย่าง informal เนี่ยนะครับหลายๆหลายๆเรื่องเนี่ยก็น่าจะเป็นการช่วยเหลือกันได้ นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นท่าน ประชดที่นั่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยท่านดูแลเรื่องของ กระทรวงทรัพย์เนี่ยกระทรวงทรัพย์เองก็มีพื้นที่มีอะไรที่มันล้ำกับกระทรวงเกษตร อยู่เยอะ ใช่ไหมครับกระทรวงพลังงานก็มีใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอยากให้มีการพูดคุยกันซึ่งจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นคนละพรรคด้วยก็ได้ใช่ไหมครับก็อันนี้อยากจะให้ลดไอ้แบเรียร์ตรงนี้ลงไปหน่อย นะครับก็จะได้พูดคุยกันได้นะครับ บางท่านเองก็มีความชำนาญในสาขาต่างๆเนี่ยก็อยากจะมาพูดคุยกันดีกว่าผมว่าถ้าเกิด เราต้องทำงานอีก3 ปีครึ่ง นะครับเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน นะครับพอที่จะเราจะช่วยกันได้หรือว่าโยกย้ายหรือว่ามีการพูดคุยกันได้นะครับตรงนี้ก็อยากจะฝากไว้ นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งของเรานะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้อง